พี่น้องฮู้บ่ครับว่า พระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ใช้จอมปลวกเป็นเขตแห่งสีมา เพื่อให้พระสงฆ์ทำสังฆกรรมนะครับ แล้วก็จอมปลวกนั้นเกิดขึ้นทางทิศใดของบ้าน เราก็สิให้ผลหยังนะก็อยากให้พี่ให้น้องตามมาครับ เพราะว่าเกิดขึ้นฝั่งทิศตะวันออกหรือฝั่งทิศตะวันตก ผลมันสิตามมาแบบใดให้พี่น้องตามผมมาเลยครับ หากไม่เป็นการรบกวนเกินไปกรุณาสละเวลาเล็กน้อยกดติดตามช่อง SAREE CHANNEL ก่อนรับชมคลิปขอบคุณครับ สวัสดีครับพี่น้อง ผมเชื่อว่าพี่น้องคงสิได้ยินเรื่องเล่าทั้งสองด้านนะครับ ของจอมปลวกกันมาแล้วนะครับทางโชคลาภการเสี่ยงดวงแล้วก็ความน่าเกรงขาม ที่ต้องพึงระลึกไว้เสมอว่าอย่าเข้าไปยุ่งแบบบ่ถึกบ่ควรนะครับเอาซะง่ายๆอย่าเข้าไปยุ่งเกี่ยวกับโพนกับจอมปลวกแบบบ่ถึกบ่ควรบ่จังสันแล้วข้าวซวยสิมายามเพิ่นว่า บางคนเพิ่นก็เชื่อว่าในจอมปลวกนะมีแร่กายสิทธิ์เพิ่นว่าก็อาจสิเอิ้นอีกคำหนึ่งว่าคดปลวกก็ได้ครับคดปลวกหน้าตาก็สิเป็นคล้ายๆกับว่าหั่งปลวกนี่แหละครับ แต่ว่าแข็งจนเป็นเหล็กจนเป็นหินนะครับก็สีก็ขึ้นอยู่กับดินแถวนั้นแหละครับ แต่ว่าก็เพิ่นก็สิว่าผู้ใดได้ไปครอบครองไปถือไว้นี่ครับเชื่อว่าสิมีอิทธิคุณทางอยู่ยงคงกระพันฟันแทงบ่เข้านะเพิ่นว่านะครับได้ยินแบบนี้แล้วผู้ใดก็อยากได้ครับ แต่ผมก็อยากได้ครับ แต่ว่าผมหาบ่ทันได้พ้ออยู่ บางคนเพิ่นก็ว่าจอมปลวกนี่ถือเป็นสิ่งศักดิ์สิทธิ์อีกประเภทหนึ่งนะครับมีความเชื่อว่าจอมปลวกอาจสิมีเทวดา พระภูมิเทวดา พระแม่ธรณีสิ่งศักดิ์สิทธิ์อยู่นะครับ หากมีคนไปทำสิ่งบ่ถือบ่ควรนะครับ แทนที่สิได้โชคลาภนะครับกลับได้สิ่งที่บ่ปรารถนามาแทนก็เป็นไปได้อันนี้ครับ อีกอย่างในพระพุทธศาสนาพระพุทธเจ้าทรงอนุญาตให้ใช้จอมปลวกเป็นเขตแห่งสีมา เพื่อให้พระสงฆ์ทำสังฆกรรม บางคนก็ที่สงสัยว่าสังฆกรรมคือหยังน้อว่าซั่นว่า สังฆกรรมก็คือนะครับกิจทางวินัยของพระภิกษุที่กระทำอย่างพร้อมเพรียงกันในเขตสีมาหรือโบสถ์และต้องมี4รูปขึ้นไปนะครับเว้าสั้นๆว่าวินัยของพระสงฆ์ต้องปฏิบัติในสถานที่ที่กำหนดเอาไว้นะครับถ้ามองอีกจากมุมหนึ่งก็คือว่าจอมปลวกเนี่ยเปรียบเสมือนสัญลักษณ์เชิงอิทธิปาฏิหาริย์ทางความเชื่อนะครับตามคำบอกเล่าของคนรุ่นก่อนส่งทอดผ่านคนรุ่นต่อมานะครับ ก็เป็นเรื่องเล่าที่แบบว่าเว้าส่งต่อกันมานะครับ มาหน่อยมาหลายเชื่อหน่อยเชื่อหลายน่าเหลือเชื่อบ่น่าเหลือเชื่ออันนั้นก็เป็นหน้าที่ของผู้ตกทอดเพิ่นสิถ่ายทอดมาจั่งใดอันนี้ไหมครับแต่ในความเชื่อหนึ่งเพิ่นก็มีความเชื่อเป็นพื้นฐานอยู่แล้วนะครับเอาซะง่ายๆคนไทยเนี่ยมีความเชื่ออยู่ในสายเลือดนะครับในสังคมนะครับบอกซะง่ายๆจำความได้ก็สอนให้เชื่อแล้วนะครับเชื่อว่าสิ่งนี้คือสิ่งที่ดีนะเชื่อว่าถ้าทำอย่างนี้แล้วมันจะดีขึ้นนะครับนี่เขาก็เรียกว่าความเชื่อครับจอมปลวกในก็มีตำนานพื้นบ้านพร้อมเลยครับเรื่องเล่าของจอมปลวกนะครับในภาคอีสานเฮานี่ครับตำนานของจอมปลวกก็เป็นศึกระหว่างพญาแถนกับพญาคันคากยักษ์นะครับก็มีปลวกนี่แหละครับเป็นที่มาแห่งชัยชนะของพญาคันคากนะครับตามเหตุการณ์แล้วแต่เรื่องเล่าของตำนานนี่เฮาก็ต้องไปฟังนะครับแต่ว่าก็สิมีการเกี่ยวกับมดกับปลวกกับมอดกับแมงนี่เขามาเกี่ยวข้องนะครับอันนั้นก็คือเรื่องของตำนานนะครับที่มีปลวกนี่ไปเกี่ยวข้องนะครับเฮาสิเบิ่งจั่งใดว่าจอมปลวกอันใดมีอาถรรพ์แฮงบ่แฮงบ่ครับเพิ่นให้เบิ่งสีครับสีของจอมปลวกนั้นๆนะครับส่วนใหญ่แล้วสีแดงสิเป็นตาย้านนะครับความหมายคือว่าอิทธิฤทธิ์สิแฮงนะครับอาถรรพ์สิสูงวันเท่าไปก็ทั้งด้านใดก็เฮาก็ต้องเบิ่งอีกอย่างหนึ่งนะครับกับสีดำนะครับสีดำนี่ก็เป็นที่น่าเกรงขามพอสมควรนะครับเพิ่นว่านะให้เฮาเบิ่งแบบนั้นนะครับกับถ้าจอมปลวกอยู่ดีๆแบบว่าผุดขึ้นมาเองโผล่ขึ้นมาเองในพื้นราบบ่มีใบไม้ใบไหลให้เกาะให้เท้าคือจั่งขึ้นนำเสานำตอนำหัวนำห้าวนี่ก็อันนี้เพิ่นก็เว้าซะง่ายๆโผล่ขึ้นมาเอาเองซื่อๆทนๆแม่นว่าสิมีขนาดน้อยขนาดใหญ่จั่งใดเพิ่นให้เชื่อว่าแน่นอนเลยครับมีอาถรรพ์ชัวร์เพิ่นว่าให้ระวังไว้นะครับควรปฏิบัติจั่งใดก็เป็นอีกเรื่องหนึ่งนะครับบางความคิดเพิ่นก็เชื่อว่าอาจสิมีของเก่าโบราณอยู่ใต้ดินถูกฝังไว้อยู่ใต้ดินใต้จอมปลวกนั่นไหมครับเพราะว่าปลวกก็ชอบแบบว่าหาเศษดินเศษหยังที่มีสสารของเหล็กของหยังเนี่ยนะครับขึ้นมาทำรังนะครับเขาเรียกอาจจะเป็นสารเกี่ยวกับโลหะอิหยังประมาณนี้แหละครับแล้วก็ขึ้นมาทำรังนะครับอันนี้ก็เป็นเหตุผลหนึ่งที่ให้เกิดคดปลวกนั่นก็เป็นไปได้นะครับเพราะว่าสะสมหลายๆโดนไปมันก็สิแข็งจนเป็นหินกลายเป็นเหล็กจังซี่ก็เป็นไปได้นะครับอาจจะเป็นที่มาของคดปลวกก็ได้แต่ว่าเพิ่นสันนิษฐานกันว่าปลวกนี่ชอบไปขุดดินที่มี ที่มีอินทรีย์วัตถุหรือสสารที่เป็นเหมือนแบบว่า มีสนิมมีเหล็ก ผสมอยู่แถวนั้นนะครับ ขึ้นมาเฮ็ดฮังเลยอันนี้ก็คือความเชื่อนะครับ เชื่อว่าเป็นต้นทางของคดที่ว่า โดนไปอาจจะแข็งเป็นก้อนนะครับเกิดกลายเป็นเหล็กได้อันนี้ก็คือ ข้อสันนิษฐานครับ ดินจอมปลวกนี่ก็ถือเป็นมวลสารที่ หลายๆอาจารย์เพิ่น อยากได้อยู่เด้ครับแต่ว่าก็เพิ่นก็เลือกครับ จังที่ผมไปสืบเสาะมานี่ก็บางอาจารย์ ผู้เพิ่นขมังเวทเพิ่นก็สิแสวงหาจอมปลวกขาวว่าซั่น จอมปลวกขาวนะครับเอามาเพิ่นว่าเอามาเฮ็ดเป็นมวลสารผสมปั้นหุ่น ปั้นฤาษีปั้นพระพุทธรูปอิหยังประมาณนี้แหละครับไว้ให้คนไป บูชาเพื่อเป็นสิริมงคลในครอบครัวนะครับอาจจะองค์ใหญ่องค์น้อยก็แล้วแต่ว่าเพิ่นสิเฮ็ดมาแต่ว่าเพิ่นก็สิไปหามวลสารผสมกับดินเจ็ดป่าช้าแล้วก็ เว้าซะง่ายๆมวลสารอันไหนที่เป็นแบบว่าของสิริมงคลนี่แหละครับเพิ่นก็สิไปผสมกับดินปลวกนี่แหละครับ ปลวกขาวเพิ่นก็สิว่าขึ้นอยู่นำ ขึ้นส่วนใหญ่สิขึ้นอยู่นำสวนว่าซั่นเพิ่นว่าอันนี้ปลวกขาวนะครับ คันขาวส่ำใดนั้นผมก็บ่แน่ใจในข้อนี้เพิ่นบ่ได้ลงรายละเอียดนะครับแต่ว่าก็ถือว่าเป็นมวลสารที่ แสวงหานะครับ อีกตำราหนึ่งเพิ่นก็บอกว่า ถ้าจอมปลวกขึ้นมาในเขตบ้านเขตเรือนเฮานี่นะครับ อันนี้เพิ่นให้เบิ่งว่าขึ้นในทิศทางใดแล้วมีความหมายหยังนะครับ ถ้าอยู่ดีๆ ก็มีปลวกขึ้นข้างบ้านเฮานี่ก็เบิ่งทิศทางครับ ถ้าเกิดขึ้นทางทิศตะวันออกของบ้านนี่ มีความหมายว่าสิมีเงินทองเข้าของมากมายเพิ่นว่าก็ว่าสิมีเงินทองหลายขึ้น ประมาณนี้ครับอันนี้ก็สิถือว่าเป็นเรื่องดีได้ครับผมว่านะครับ ถ้าเกิดขึ้นในทิศใต้ของบ้านนะครับหมายถึงว่าสิได้ของกำนัลได้รางวัลจากผู้สูงศักดิ์ว่าซั่นเพิ่นว่าอาจจะมีผู้มียศที่เหนือกว่าเฮานะครับ ผู้ใหญ่ผู้เป็นหัวหน้าอันนั้นก็ว่าได้นะครับ สิมีของกำนัลมาให้อันนี้ครับ ถ้าเกิดขึ้นในทิศตะวันตกนะครับหมายถึง เฮาสิมีปัญหาเรื่องเล็กๆน้อยๆยุ่มๆยิ้มๆนะครับ เป็นยุ่งๆวันต่อไปแต่ว่าก็สิ ไปจนถึงเดือดร้อนไปจนถึง วุ่นวายนะครับ อันนี้ก็คือทิศตะวันตกเด้อครับ ถ้าขึ้นนะครับ ถ้าเกิดขึ้นในทิศตะวันตกเฉียงใต้ก็หมายถึงว่าจะมีความสุข มีสมบัติหลายกว่าเก่าอันไว้ แล้วก็มีคนยกย่องในทรัพย์สมบัติที่เฮามีนะครับ เว้าซะคันเป็นภาษาบ้านเฮาก็สิว่าอ่อนซ้อนนะ อ่อนซ้อนนะครับ ถ้ามีจอมปลวกเกิดขึ้นทางทิศเหนือ เพิ่นว่าสิเป็นใหญ่เป็นโต สิเป็นคนมีชื่อเสียง เพิ่นว่าจั่งซี้เด้นะครับ ถ้ามีจอมปลวกเกิดขึ้นในทิศตะวันออกเฉียงเหนือ ผู้มีอำนาจ ผู้มีบารมี เพิ่นสิมาชื่นชอบ จั่งใดเฮาก็คิดเอา คำว่าชื่นชอบอาจสิหมายถึงว่ามาตีสนิทก็ได้นะครับ อันนี้ก็บ่ได้หมายความว่าสิรักใคร่แบบอย่างอื่น แต่ว่าอาจสิมีเป็นเพื่อนตีสนิท เพื่อประโยชน์อย่างใดอย่างหนึ่งก็ว่าผู้มีอำนาจบารมีนะครับ อาจจะมีประโยชน์นะครับ อันนี้คือทิศตะวันออกเฉียงเหนือนะครับ ต่อไปถ้ามีจอมปลวกขึ้นทางทิศตะวันออกเฉียงใต้ ให้ระวังให้ดีครับ ไฟสิไหม้บ้าน เป็นว่าจังซี่เด้ครับเด้อนะครับ ทิศตะวันตกเฉียงเหนือนะครับ ถ้ามีจอมปลวกขึ้นทิศตะวันตกเฉียงเหนือ หมายถึงว่าสิมีความสุข สิได้ผู้หญิงที่รู้ใจ สิมีทรัพย์สินแล้วก็เงินทองนะครับ บางคนก็บอกว่าได้ผู้หญิงที่ถูกใจเนี่ยก็อาจจะว่าเฮาหมายปองอยู่แล้วหรือจังใดเนี่ยก็เป็นเรื่องของโอกาสนะครับ เป็นเรื่องของดวง เป็นเรื่องของวาสนานำนะครับ อันนี้ก็ขึ้นอยู่ทางทิศใดแน่นะครับ ก็ผู้ใดอ่านบ่ทันก็ผู้ใดเบิ่งบ่ทันก็ให้รีมาฟังใหม่ก็ได้เด้อพี่น้องเด้อนะครับ ก็อันนี้คือเอาตัวบ้านเฮาเป็นหลักได้ครับ อาจจะขึ้นในทิศตะวันออก ขึ้นในทิศตะวันตก ขึ้นในทิศใต้อหย่างเฮาก็เบิ่งความหมายอีกเทื่อหนึ่งจะฝ่าไปทำลายหรือจะฝ่าไปลื้อนะครับ อันนี้ก็คือเป็นความเชื่อที่ผมไปค้นหาข้อมูลมานะครับ มีผู้รู้ผู้เว้าไว้นะครับ เขียนเป็นตำราอยู่ก็มี อันนั้นก็คือเป็นความเชื่อที่เอามาถ่ายทอดกันนะครับ จังใดก็ให้ใส่วิจารณญาณเลยครับเด้อ เพราะว่าผมเองผมก็ไปสืบเสาะหาความรู้ตัวนี้มานะครับ เป็นความรู้ของผมที่สนใจด้วยนั่นแหละ เป็นอีกอย่างหนึ่งนะครับ บางคนก็สิบอกว่านี่มันยุคใดสมัยใดแล้วนะครับ เพราะว่าเขาก็สิถามมาจั่งซี้ก็มีนะครับ คนที่คอมเมนต์มาแนวๆนี้ก็มีนะครับ ผู้เว้าเองก็แน่ใจแล้วครับ แล้วก็ทราบดีว่าโลกมาไกลแค่ไหนนะครับ แล้วก็โลกเฮาถึงหม่องใดนะครับ แต่ว่าโลกในยุคสมัยนี้วิทยาศาสตร์ที่ว่าล้ำสมัยแล้ว เขายังต้องวกกลับขึ้นไปศึกษาประวัติศาสตร์ ไปศึกษา เทคโนโลยีสมัยเก่าคือกันครับ เขาต้องไป บางคนก็บ่สามารถที่ บางเทคโนโลยีก็คำตอบก็บ่มีให้นะครับ แล้วก็สิถามว่าความเชื่อเป็นเรื่องที่บางคนบอกว่า งมงายนะครับ ผมขอบอกเนี่ย คำว่างมงายมัน ขึ้นอยู่กับเหตุผลว่าคุณมองแบบใดนะครับ ผมขอบอกสิครับ บางคนบอกว่าผีไม่มีจริง แต่วิทยาศาสตร์บอกว่า วิญญาณคือพลังงานอย่างหนึ่ง นะครับ วิทยาศาสตร์ก็ยังบอกว่าวิญญาณนี่เป็นพลังงานอย่างหนึ่งเด้ครับ เขาบ่ได้บอกว่า บ่มีเด้ครับ สรุปแล้วว่าวิทยาศาสตร์ยังยอมรับว่าวิญญาณมีจริงนะครับ แต่ว่าเขามองในรูปลักษณ์ของพลังงานชนิดหนึ่ง แต่ว่าคนเฮามองว่าวิญญาณ คือ คนตายนะครับ คือคนตายคือจิตวิญญาณของผู้ตายนะครับ อันนี้ก็เฮาก็ต้อง แค่แปลคนละมุมซื่อๆ แต่ว่าสรุปแล้ววิทยาศาสตร์ก็ยังบอกว่าวิญญาณมีจริงนะครับ บ่ได้งมงาย อันนี้เป็นเรื่องของความเข้าใจแล้วก็ เป็นความเชื่อที่เล่าต่อกันมานะครับ หลายๆเรื่องหลายๆเหตุผลที่เป็นข่าวอยู่หั่นนะครับ ก็บ่ได้เกิดหม่องเดียวกัน ก็บ่ได้มีเหตุการณ์คล้ายกัน แต่ว่าสรุปแล้วก็คือว่ามันเหลือเชื่อ มันเป็นไปได้ไงจังซี้แหมครับ อันนี้ก็ฝากเตือน ฝากบอกพี่บอกน้อง เรื่องราวบางเรื่องเฮารู้ไว้ก็ดีครับ บ่ได้ว่าบ่จำเป็นต้องไป พิสูจน์มันก็ได้ครับ เฮารู้ไว้ ประดับความรู้ ลองเฮ็ดตามเบิ่ง เพื่อชีวิตมันดีขึ้น ผมคิดว่าจั่งซั้นเด้ครับ ของดีๆหลายอย่าง ถ้าเฮาเลือกใช้เลือก อยากให้ชีวิตดีขึ้น เฮาก็ลองทำตามที่โบราณเพิ่นเว้า มันก็บ่ได้เสียหายหลายเด้ครับ แค่เฮาเฮ็ดเอา เฮาเงียบๆ ลองทำตามอย่างที่เพิ่นว่าหลายๆเรื่องนะครับ ลองแก้ไขเบิ่ง ชีวิตอาจจะดีขึ้นก็ได้ อันนั้นนะ แต่ว่า บุญทานเฮาก็อย่าลืม เฮาก็ทำเสมอนะครับ ยึดมั่นในความดีงามที่พระพุทธองค์เพิ่น สอนมา แนะนำมาจั่งซั้นนะครับ พี่น้อง ทั้งหมดนั่นก็เป็นเรื่องราวที่สรรหามาฝากพี่ฝากน้องกันครับ หวังว่าสิเกิดประโยชน์นะครับ เฮาฮู้เฮาเห็นไว้ก็ดีครับพี่น้อง
ท้ายสุดนี้ขอให้ทุกคนอยู่แดงมีฮีโชคดีล้นบ้านโชคหมานล้นของในห้องให้มีแต่ทองคำก้อนยามนอนก็ให้ได้เงินหมื่นยามตื่นก็ให้ได้เงินแสนมีแฟนก็ให้ฮักให้หอมเด้อพี่น้องเด้อ ท้ายสุดของสุดท้ายคันผู้ใดบ่ทันได้กดติดตามก็จัดให้จักหน่อยแหน่ แค่คลิกโลกก็เปลี่ยนว่าซั่นเพิ่นว่าสวัสดีครับ